ผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กครับช่องนี้ครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนะก๊อฟครับผม ก็ วันนี้ก็ เที่ยงพอดี หลังจากตื่นนอนมาพอดีผมออกกะดึกครับ ก็เลย พอเห็นมันแดดมันออกหน่อยก็เลย ขี่รถขึ้นมาเช็ค หมายคลอง6บนดูครับว่า ตอนนี้สภาพหมายคลอง6บนเป็นยังไงสภาพน้ำคลอง6บนเป็นยังไง ตอนนี้ผมเพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาลงเบ็ดไป ชุดแรก ก็เหมือนกับ ที่ผมมาเนี่ย <coughs> ไม่รู้ว่าผมมาสายหรือว่า ไม่มีน้าท่านอื่นเลยมีจุดเดียวคือจุดนู้นนะครับไอ้ตรงหลังประตูที่เข้ามานู่นแหละ ตอนนี้ผมมาลงต้นจามจุลีต้นเล็ก ก็จะเลยต้นกะเลยต้นใหญ่มาแล้วก็เลยต้นตีนเป็ดมาแล้วก็จะเป็นจามจุลีต้นเล็กขึ้นไปทางโน้นก็จะเป็นวังน้อยก็จุดนี้ ผมเคยมาลอง รอบนึงแล้วล่ะตอนนู้นไอ ช่วง ที่ฝนตกแรงๆนั่นแหละผมมาตก ฝ่าฝนเลย ผ่าสายฝนเลยแต่ก็กินนะ แต่ก็หลังจากนั้นมาไม่ได้มาเช็คอีกเลยเพราะว่าเห็นน้าๆหลายท่านมาบอกว่าน้ำมันแรง ตอนนี้ผมก็เลยมาเช็คดู รู้สึกว่าน้ำวันนี้จะไม่ขุ่น น้ำไม่ขุ่นเท่าไหร่น้ำจะออกใสอยู่แล้วก็น้ำก็จะไหล มีไหล แต่ก็ไม่แรงมากครับ ไหลเอื่อยๆอยู่ แต่ก็ถือว่าตะกั่ว20 กรัมก็ยังถือว่าเอาอยู่แต่รอบก่อนผมมาตะกั่ว20 กรัมเนี่ยตีลงไปในปิวไปเลย เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันก็เหยื่อก็เช่นเคยครับเป็น ลำที่ผมบ่มไว้เป็นเหยื่อที่ผมบ่มไว้ ว่าจะออกมาเช็คหมายดูนี่แหละ ก็วันนี้อาจจะมาสายหน่อยไม่สายแหละเที่ยงเลยจะบ่ายแล้วลงเบ็ดไปน่าจะประมาณเที่ยงครึ่งครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า บ่ายโมง ขึ้นไปหาค่ำๆหน่อย ก็ ปลานิลจะเจอตัวไหม เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่มีนานาท่านอื่นมาเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าปลามันกินหรือเปล่าแต่มันมีรอยที่น้าๆหลายท่านก็มาตกอยู่นะมาดึงกิ่งไม้ดึงอะไรลงไว้ ไม่รู้ว่ามันกินเช้าหรือมันกินบ่ายเพราะว่าเมื่อเช้าก็ฝนตกเมื่อคืนก็ฝนตก แล้วก็เมื่อเช้าฝนตกอีกรอบนึง แต่พอเที่ยงๆมามันเริ่มเห็นแดดไงผมก็เลยเริ่มออกมาเช็คดูก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ นี่ครับสภาพหมายก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เหมือนไอ้ที่ผมดูอยู่เนี่ย เหมือนเป็นฝูง สวายเล็กครับ ไม่รู้ว่าฝูงสวายหรือว่าไอ้ ฝูงสังขวาสนะ ไม่รู้ว่าสังขวาสมันมาเป็นฝูงไหมแต่เนี่ยเห็นขึ้นเนี่ย ขึ้นเห็นหางขาวๆแป๊บๆๆเนี่ย น่าจะเป็นฝูงสวายเพราะว่าเมื่อกี้ได้สวายเล็กมาแล้วตัวหนึ่งเขาเรียกอะไรไอ้ด้องไอ้ด้องเหรอนี่ครับลงเบ็ดไปแล้วมา นี่ครับสภาพหมาย นี่ครับ ไม่มีเพื่อนร่วมทางเลย <laughs> อยู่คนเดียวโดดๆเลยนี่ ครับ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรับชมกันว่าผมจะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า ไปติดตามรับชมกันครับผม ปลากินครับคันนี้ มาแล้วครับ นินแต้มแรกมาเลยจ้า อ่ะไปลุ้นกันไปลุ้นกัน เหมือนเขาเล็กต่อตึ๊ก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 ครับดูอันเล็กครับ เหมือนจะไม่อยู่ เมื่อกี้ต่อตึ๊ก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 อยู่ ตัวแรกมาไวครับ ตัวต่อไปจะมากี่โมง เมื่อกี้ตัวแรกนี่แค่ลงเบ็ดไปชุดเดียวอะแป๊บเดียวเองนะเข้าเลย หรือจะมีตัวเดียวประเด็น เหมือนปลากินคันที่3เลยครับลืมดูเมื่อกี้ นี่ตึ๊ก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 อยู่เนี่ย โอ้โห ฉลับมาแล้วฉลับมาแล้ว <coughs> ว่าแล้ววิ่งฉลับฉลับมาตะเพียนครับผม เอาใส่กระชังไว้ก่อนเก็บแต้มครับเก็บแต้ม <coughs> คันเล็กริมครับคันเล็กริม แต้มครับ แต้มแต้ม ตอนนี้ผมต้องไล่หาครับว่า <coughs> มันกินจุดไหนก่อนตอนเนี้ย ปลากินปลากินครับเหมือนคันนี้ปลากินไปเช็คก่อน อยู่หรือเปล่า มันจะอยู่นะ เนี่ยนินใสดีอีกแต้มครับ ขอให้เข้าเหยื่อขอให้เข้าเหยื่อ มันลุ้นกัน <laughs> โอ้ ปลากินครับปลากิน นินแวนนินแวน คันริมครับคันริมคันริม ตัวสวยเลย เหยื่อยังไม่แตกครับผมกินเฉยเลย สวยงาม คนกำลังกินอยู่เมื่อกี้ ลอยกันล่องมันครับโอ้โห ตัวสวย สวยงาม สวยดีเลยครับ อีตีคันหนึ่งดูคันหนึ่งอยู่นะเมื่อกี้ คันนี้ดึงเลย ไม่อยู่ รู้ว่าคันแดงกดยังแรงครับเมื่อกี้ มัวแต่ว่าจะตีคันเล็กอยู่เมื่อกี้ <coughs> ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับ <coughs> ก็ เหมือนกับปลากินห่างๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นานหรือยัง หรือว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วเลยไม่มีน้ามาลงเลยไม่มีใครมาตกเลยหรือว่าผมมาสายก็ไม่รู้เพราะว่าผมมาเที่ยงเที่ยงเกือบจะบ่ายแล้ว ก็ ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะสภาพน้ำนะถือว่าดีนะ แล้วไหลไม่แรงด้วยไม่ขุ่นมาก เพราะว่าน้ำเหมือนเริ่มจะใสแล้วมันไม่ขุ่นขาวเหมือนตอนที่แบบมีน้ำฝนใหม่ๆ ก็ ถ้าพูดถึงนะน่าลุ้นนะ ถ้ามาลองแต่เช้าดูอ่ะเพราะไม่รู้ว่าปลามันกินเช้าหรือมันกินบ่ายไงเพราะว่าผมมาก็เที่ยงแล้ว ก็มีไซส์สวยไซส์แว้นปนกันไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ลุ้นกันเย็นๆเลยแหละ มันก็เนี่ยเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวแดดหุบเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดหุบอยู่ครับมันก็เลย ไม่รู้ว่ามันเป็นที่สภาพอากาศด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ปลากินนี่หว่า <laughs> เฮ้ยตัวดีด้วย นึกว่าเอาผ้ามาวางแล้วไอ้นี่มันขยับครับโอ้ย ตัวสวยเลย โอ้ย โห โอ้ครับ โอ้ยสวยเลยฝ่ามือ โอ้โหไซส์สวยตัวเนี้ย ผมนึกว่าผมเอาผ้ามาวางไว้แล้วบามันสั่นไม่ใช่ครับปลากิน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไอเราก็นึกว่าเอาผ้ามาวางไว้แล้วบามันสั่น นี่ครับโอ้โห สวยงาม นี่ก็คงต้องกลับแล้วครับเพราะว่าเขามา ซ่อมรถเคนครับมีรถเคนอ่ะ เสียอยู่ตรงจุดไอ้ ต้นจามจุลีเอ้ยต้นตีนเป็ดนะครับ แล้วเขาเอารถเคนอ่ะมายกซ่อมกันนู่น นะครับ แล้วทีเนี้ยเขากางขาเคนออกแล้วมันเราอ่ะกลับทางโน้นไม่ได้แล้วทางโน้นอ่ะมันเป็นรถแบบเลนสวนกันยากอ่ะ พอค่ำมาเดี๋ยวรถเยอะเดี๋ยวผมก็คงต้องกลับแล้วครับตอนนี้ก็บ่าย 3ครับ ก็วันนี้เอาเป็นว่ามาเช็คหมายแล้วกันเดี๋ยวเอาผลงานมาให้ชมกัน เดี๋ยวเอาผลงานมาให้น้าๆชมกันครับผม ก็ <laughs> วันนี้พอได้กับข้าวครับนี่ได้ตัวสวยๆไปตัวหนึ่ง นี่ครับ ผมมาก็เกือบบ่ายแล้ววันนี้ นี่อันนี้บ่าย 3ครับ2 ชั่วโมงมาเช็คหมายครับผม ก็พอได้อยู่ครับพอได้ทอด สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องกลับแล้วครับเดี๋ยว ไว้มีโอกาส ให้ฝนฟ้าอากาศเป็นใจก่อนเดี๋ยวผมกลับมา ลองเช็คให้อีกรอบว่า มีตัวกินตอนเช้าหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีตัวครับนี่ครับผลงานของเราวันนี้ นี่ พอได้กับข้าวครับรอดรอด นี่ครับผม นี่ได้ตัวสวยๆเลย โบโบตัวหนึ่ง วันนี้ก็กลับแล้วครับ